สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้เช่นเคยพบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้ว ผมก็มารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ก็ยังไม่ดีขึ้นนั่นเองครับสำหรับราคายางพารา ก็มีแต่ทรงและก็กับทรุดลงไปนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราดีหรือไม่ดีอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับ เจ็ด สาเหตุหลักๆนี้ด้วยกันก็คือ หนึ่ง สภาพอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารต่างๆที่ออกมานั่นเองครับ เราก็จะมาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบ วันนี้ ห้าสิบหก บาทนั่นเองครับ วันนี้ก็ยังปรับลดลงไปอีก หนึ่ง บาท ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสาม บาท ยางแผ่นรมควันชั้น สาม หกสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ วันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาท้องถิ่น หกสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น หกสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสดวันนี้ ยี่สิบหก บาท หกสิบห้า สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสาม บาท หกสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้า บาท สามสิบ สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหก บาท สามสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ราคาก็ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่ บาท ยี่สิบแปด สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้มาทำความเข้าใจนะครับ เป็นของราคาที่ตลาดกลางจังหวัดสงขลานั่นเอง ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่นั้น การซื้อขายราคาต้องเข้าใจนะครับว่าราคาจะไม่เท่ากันก็คือซื้อขายแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆนั่นเอง ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้จะพาไปดูตลาดของ EUDR นะครับ และก็ตลาดต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางในตลาดโลกนั้นยางชนิดไหนตลาดไหนมีการปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรพี่น้องก็รับชมตามนี้เลยนะครับ ให้ดูเป็นตามแนวนอนของโทรศัพท์นะครับ